สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ เมื่อมีรถที่ถูกใจมานะครับ ก็รีบโทรไปที่เจ้าของเลยนะครับ ข้อมูลของแต่ละคันผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้นะครับ ชวนมาชมในส่วนของ Toyota Corolla Altis ปี สองพันหนึ่ง นะครับ รถคันนี้ติดแก๊สมาแล้วนะครับ เครื่องจุด หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้าสนใจก็ลองมาชมนะครับ ในส่วนของ Corolla Altis นะครับ ต้องบอกว่ามันอึดและมันทนมากๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่ามันจะติดแก๊สขนาดไหน ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ แท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านนะครับ รถบ้านวิ่งแค่นิดเดียวนั่นแหละ เอาไปเช็ค เอาไปเข้าศูนย์บำรุงดูแลตามระยะเวลาก็ใช้งานได้อย่างปกตินะครับ ด้วยสภาพความแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ อีโคคาร์ในราคาที่เปิดมานี่เรียกว่า อีโคคาร์ก็ยังต้องยอมชิดลงกระป๋องไว้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย บาทถ้วนนะครับ ถ้าใครสนใจราคาแบบนี้ต้องรีบโทรเจรจานะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่แต่อย่างใด สนใจนะครับ รีบโทรเลย ก็สอบถามพูดคุยรายละเอียดและไปทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปด้วยก็ได้นะครับ ก็เพื่อจะได้ความสะดวก แล้วก็มั่นใจได้ว่าเราจะได้รถที่ดีเอามาใช้งานนะครับ ไม่ต้องมาซ่อมบำรุงดูแลมากมายให้มันจุกจิกนะครับ ไอ้ซ่อมมามีอยู่แล้ว รถมือสอง แต่ไม่รู้จะซ่อมมากเท่าน้อยเท่านั้นแหละครับ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะครับ ใครเลยรถมือสองนี่ก็นิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราคัดรถที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์ ฉะนั้นการซ่อมบำรุงดูแลมันก็จะเบาครับ ก็ทำไปใช้ไปตามระยะเวลาของอะไหล่เท่านั้นเองนะครับ คันนี้พร้อมมากๆเลยนะครับ ต้องบอกกันว่าสวยงามแล้วก็ยังเรียบร้อยเอาไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ สนใจรีบโทรนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อน หรือพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม และก็กดรับชมคลิปของผมด้วยดีเสมอนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ ต้องรีบโทรนะครับ เจรจากันได้เลย ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่ไม่จุกจิกแล้วก็ดูแลง่ายๆ อะไหล่มียันชาตินี้และชาติหน้านะครับ เอาเป็นว่าซ่อมง่ายๆช่างที่ไหนก็ซ่อมได้ครับ โดยเฉพาะช่างเดี๋ยวนี้เขาก็เก่งทั้งนั้นแหละครับ ดูกันในข้อมูลของ YouTube ก็มีนะครับ ยิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลความรู้หรืออะไหล่ได้ที่ Corolla Toyota ขับนั่นแหละครับ ส่วนของ Altis ขับ Thailand ครับผม เอาเป็นว่าถ้าชอบพลาดไม่ได้ครับ เปิดมาในราคา เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หรือเรียกง่ายๆว่า เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนี่แหละครับ ถ้าชอบต้องรีบโทรเลยนะครับ มันจะอยู่ไม่นานแน่นอน ดังที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว รุ่นนี้ แล้วก็เป็นรถบ้านเป็นเกียร์ออโต้ โอ้โห หายากนะครับ พอเปิดมาแบบว่า เออ มาช่วยซื้อไปหน่อยเถอะ มันจอดไม่ได้ใช้งานอะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ติดแก๊สมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ หาข้อมูลได้เลยนะฮะ เรื่องแก๊สว่าจะปลอดภัยทำแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วย ขอบคุณครับ